โลโล test test 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 test test 1 2 1 2 3 test test 1 2 1 2 3 โลโล โล Property advanced setting property โล test 1 2 3 4นี่จ้ะ เพื่อนผมไปไหนมินมาส่งของที เพื่อนฉัน เพื่อนผมไปไหนก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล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  เอ้า อย่าบอกนะ อ๋อ <laughs> กลัวตายหมดแน่เลยว่ะ ก็ออกกันยังเนี่ยยังด้วย โอ้ ดูก่อนใครตายคนแรก เอาไปตายไหนกันนะ ฮัลโหลไปตายไหนกัน เอ้า ไปตายหรือออกเนี่ย ฮัลโหลพวกมึงตายหรือออกกันเนี่ย เอามึงตายกันเหรอ เอ้าแล้วมันไปตายตรงไหนกันนะ อ๋อ เอาที่เปิดไมค์เมื่อกี้คือตายนึกว่าวิ่งมาหา โอ้ แล้วไปอยู่ตรงไหนกันนะ เอ้า อ๋อ <laughs> โอ้ ตอนนี้คือช่วงทดลองป่ะ
หากว่าตายไปเป็นแบบคิวกันก็ขอโทษและขออภัยไป อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสนี่มันน้ำลายมันก็ขมคือน้ำเพียด
เสร็จรัว มันไม่อยู่แล้วมันวาร์ปทะลุแมปไปแล้วเอ้า
ไปเป็นแบบคิวกันก็ขอโทษและขออภัยไป อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสนี่มันน้ำลายมันก็ขมคือน้ำเพียดบางทีก็เข้าใจและมันภาพ
You guys, you guys.
เอ้า
เชี่ยเนี่ย
มึงเป็นไร
ไอ้เชี่ยนี่แหละนี่
อะไร
ไอ้พงมันตีเป็ด แล้ววิ่งมาหากู
โอ้โห
แล้วกูหนีไม่ได้
โอ
ประตูมัน้ทับ ประตูมันทับ
โอ
เหี้ยประตูนั้นทำกูมุดอยู่ไอ้เหี้ยนี่ก็วิ่งมาหากูแล้วมึงเห็นไหมมันติดช่องอ่ะแล้วกูไป
้
เอากูรักเพื่อนกูรักเพื่อน
ไหนไม่ได้ เหี้ยสตินใช่ไหม
รักอะไรเวลานี้ก่อน
ยา50พอ
มายาได้ก็ กู
เฮ้ยผมอยากได้
ผมจะเล่นสเต็ง
ขอพุ่งได้ไหมครับ
สตริง
ขอพุ่งผมขอพุ่ง
สตริงด้วยอันหนึ่งอ่ะโอ้ไม่พอ
เต็ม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 20,000 ละ
โอ้โอ้โอ้ไอพงโลภมากอย่างวะ
ไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้ยา
โอเคเอายาวยาวยาว
เปลืองเปลืองเปลือง เปลืองเปลือง
เอ้ยเป็นนึงดิ
โอเค เหลือ2,000
แล้วบันหนึ่ง
เออเออ
อันนี้ขนาด stream 10,000 bitrate ยังไม่ค่อยชัดเลยอะ ช่างมันเถอะ
กูบด
เอาใส่กี่ bitrate อะ
9,000
อะไรครับ
ชักโครกนี่กดไม่ได้ด้วยเนี่ย
กดได้ไม่ใช่เหรอ
โง่เลย
กดตรงไหน
ไหน นี่ไงบนสายนี่ไงเนี่ย
เหรออ๋อ มันคิดว่ามันจะพูดมันจะเหมือนกันไหม
เฮดแมนเหรอเกลียดอะไรไม่ชอบอะไร เออลืมไปโทษเดี๋ยวโทษไปไหนละ
ไม่รู้
โอ้ย Enderman
ผมจะค่อยๆค่อยๆทำเดิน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 
เลยจ้า เขาใหญ่ของเรา
อย่าไปคงอย่าไปเครียด
เฮ้ยฝั่งนี้แม่งมีห้องเชื่อมด้วย เฮ้ย หมดแล้วเหรอฝั่งนู้น
หมดแล้ว
โอเคมาฝั่งนี้เลย
โอเคโทษที I'm so sorry.
อ้าวมันไม่มีระบบแชทเหรอ เอาแย่แท้แชทหาย แชทไลน์หาย อ้าว
ไม่สุดไม่สุดไม่สุด
อะไร อะไรครับ
เอ็นแมนอยู่ขวามือปะ หัวลองอยู่ น่าจะ
ตัวอะไร
เหมือน Enderman อยู่ขวามือแต่เหมือนหัวเราะ ไหนมีสูตรอะไรผมรอดูอยู่ เออ
เอาไปไว้เลยไว้เลย
ไปตามดูเฉยๆเมื่อกี้
อะไรนะ
ว่าไอ้พงบอกมันมีสูตรดึง
เออแมนอยู่นี่
ไม่พันเลย ผมไปสำรวจห้องก่อนห้อง
มันไม่ล้มอ่ะ มันไม่ล้มอ่ะ <laughs> ทำไมพุ่งชนแม่ง
ไปห้องด้านในดิ
มันอากาศอยู่เลยอะพุ่งชน อันไหน
ค่อยๆเดินห้องดู ตอนนี้แหละ
มีอะไรปะ
มีเพชรอยู่
เอ้า
รอมันมา สองรอบสองรอบ
เฮ้ยโจ๊กเกอร์ว่ะ
ผมคือว่าต่อ
This is Joker bro ไม่พง
ไม่ฟัง อ้าวมันอยู่ไหน
อยู่ทางขวาเนี่ย ทางที่คุณเดินไปเมื่อกี้แหละเฮ้ย
โอเค แตกหมดไหม
ไม่
โอเค เดี๋ยวเอาเพชรก่อน
เจอโจ๊กเกอร์นะพง
โอเค
เนี่ยอยู่ซ้ายมือเนี่ยอยู่ห้องซ้ายเลย
ปีนี่แตกแน่
โอ๊ย
มันมีถ้วยนะ
เข้ามาแล้วใช่ไหมโอเค
Stream มัน bug เหรอมันไม่มีแชทเนี่ย ทุกคนมันไม่มีแชท อ้าวแชท stream ใหม่ไม่เป็นไรดูอย่างเดียวพอ
มันอยู่ห้อง ซ้ายมือ ห้องซ้ายไกลๆ ไปเปิดก็ได้ไปเปิดเลยด้านหน้า อยู่หน้าเตียงเลย
เปิดเลยครับ มีอะไรอีกไหม ไม่มีเลยเลย เฮ้ยถ้วยเขียวถ้วยเขียว
แต่เป็นแบบคิวกันขอโทษนะขอไป
หมดแล้วปะน่าจะหมดละ
ห้องนี้
ห้องขวาไปดู
ไม่ใช่เหรอ
ห้องเขียว
มัน warp ทะลุ map ไปแล้วมั้ง
เจอ ตู้ เฮ้ยตรงโจ๊กเกอร์ด้านหน้า
โชเกอร์ เดี๋ยวนั่งเลย
Let's go boy.
ไปหมดแล้วแหละ เขียนไปแล้วครับ
อยู่กันขอโทษนะขอไป อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไป
อย่าไปกงอย่าไปกี ใจอย่าไป
ซีเรียส
ซีรี
น้ำลายมันก็ผม
นี่
เข้าใจ
ก็
ว่ากูว่าเฮียเออ
จบ
ไม่เสียงอะไรมันเบาจังวะ
เอาเลย
20,000โร
นี่กูแชทไม่ได้เฉยเลยวะไม่มีแชท ผมขอสเต็กหน่อยครับ
ไม่มีสเต็งอ่ะมีแต่แรง กับสเต็ป
เอาเริงมาก็ได้เดี๋ยว
มึงเอาเล้งใช่ไหมตา
เออ เล้งกับ stamina ไม่มันเต็มเร็วจังอ่ะ
พอไหม ไอ้นี่ตั้ง10,000ไอ้เสียหมื่นโง่ๆ
ใครเอาเสมอหนึ่ง
ของกู
หมอ stamina กันนะเฮ้ยเอาเล้งดีกว่าเล้งมีประโยชน์กว่า
เยี่ยมโบ
เสียไม่ได้ยังลงไป
โอ้
stream ผมไม่มีแชทอะ
ใจร้ายจังเลย
ทำไมมันกากจัง
โดน report อ่ะ
เออโดน report เปล่าวะ ตอนเอง stream เองได้กดเลือกป่ะว่าให้สไลด์สำหรับเด็กหรือไม่สำหรับเด็ก ไม่เกี่ยวป่ะ
ไม่ได้ทำอะไรหรอก ถ้ามันปิดไม่รู้อะ ตั้งค่าดูดิ
หรือเลือกเป็น private ก่อน